สวัสดีแฟนๆช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับวันนี้ฟุตบอลยูโรปาลีกลงสนามกันหลากหลายคู่นะครับและแน่นอนว่า ผมคัดมาวิเคราะห์วิจารณ์กันหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างเรอัลเบติสนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดวันนี้นะครับมาดูความพร้อมกันของทั้งฝั่งเบติสก่อนเลยนะครับเบติสเจ้าบ้านนะครับของเทรนเนอร์มานูเอลเปเยกินีนะครับก็เกมล่าสุดในเกมลีกทำได้เพียงเสมอบียาร์เรอัลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ ความพร้อมเกมนี้นะครับจะไม่มีหลุยส์เฟลิเป้นะครับที่บาดเจ็บเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งคนนะครับเป็นตัวหลักรวมไปถึงนาบิลเฟคีนะครับแนวรุกตัวเก่งที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยยังพร้อมลงสนามกันหมดเลยนะครับภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมมองว่าจะไม่ปรับทัพ มามาก เท่าไหร่นะครับก็คงจะเป็นชุดหลักชุดเดิมนะครับนำมาโดยพวกสับประตูคาริโอบาโวนะครับมีฮวนมิรันดากีโดโรดริเกสนะครับวิลเลียมคาวาโยบัญชาเกมแดนกลางนะครับเซกิโอกานาเลสนะครับไอโอเซเปเลสและบอคาอีเกลเซียสนะครับ ส่วนฝั่งแมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะครับเกมล่าสุดในเกมลีกเนี่ยเสมอ คาเซเมโรโดนไล่ออกไปตั้งแต่ช่วงครึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับทำให้โดนแบนในอังกฤษเนี่ยบอลถ้วยอังกฤษรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกเนี่ยสี่เกมด้วยกันนะครับสำหรับคาเซเมโร แต่เกมนี้เนี่ยก็สามารถลงได้นะครับเป็นบอลถ้วยยูโรปาลีกไม่เกี่ยวกันตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเกิดไม่มีใบแดงคาเซเมโร่นะเทนฮากมีโอกาสที่จะพัก แข้งหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโร่ลุคชออะไรเงี้ยมีโอกาสพักแต่ คาเซเมโร่บังเอิญไปโดนแบนถึงสี่เกมนะครับดังนั้นวันนี้ยูโรปาลีกไม่มีผลนะครับดังนั้นเขาลงได้ดังนั้นวันนี้คาเซเมโร่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับก็ต้องบู๊เอาบอลถ้วยเอานะครับ ส่วนตัวอื่นของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับซึ่งคาดว่าเทนฮากเนี่ยจะมีการ rotation บางตำแหน่งนะครับต้องขอขอเท้าความก่อนว่าเกมแรกที่พวกเขาเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นแมนยูไนเต็ดสามารถถล่มมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งดังนั้นวันนี้มีผลต่างถึงสามประตูนะครับไม่มีกฎ away goal แล้วนะครับเขาจะเล่นกันนับสกอร์รวมเท่านั้นดังนั้นเบติสต้องยิงแมนยูสามลูกถึงจะมีการต่อเวลานะครับดังนั้นมันค่อนข้าง คือว่าพูดกันตามตรงมันค่อนข้างยากนะครับยากมากเลยด้วยสำหรับเบติสเป็นโจทย์ยากเลยดังนั้นแมนยูวันนี้มีด้วยการที่มีสกอร์ตนอยู่ถึงสามลูกเนี่ย พวกเขาอาจจะมีการพักแกนหลักบ้างนะครับพวกตัวสำรองอย่างแฮร์รี่แม็กควายนะครับไทเลลมาลาเซียเฟร็ดนะครับเจดอนซานโชนะครับพวกนี้มีโอกาสออกสตาร์ทรวมไปถึงฟาคุโดเปยิสตี้ที่เทนฮากออกมาชื่นชมแล้วนะครับว่าการฝึกซ้อมหรือความทุ่มเทเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับมีโอกาสด้วยนะครับพวกนี้ ตัวหลักตัวอื่นอย่างบรูโน่เนี่ยเขาลงประจำอยู่แล้วนะครับวารานก็มีสิทธิ์ผสมผสานกันนะครับโกก็ดาบิด เอ เค อาร์ นะครับไม่น่าเปลี่ยน ก็ คู่นี้แน่นอนว่าอย่างที่ทราบกันนะครับแมนยูมีสกอร์ตุนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เบติสเนี่ยต้องการประตูอย่างน้อยสามลูกดังนั้นพวกเขาจะผมมองว่าเปิดเกมรุกใส่แมนยูอยู่แล้วนะครับ ได้เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบเสียงเชียร์นะครับรวมไปถึงสภาพสนามนะครับดังนั้นเบติสเนี่ยโหมกระหน่ำใส่ยูไนเต็ดตั้งแต่นาทีแรกอยู่แล้วนะครับก็ต้องดูว่า ยูไนเต็ดจะต้านอยู่แล้วก็หาจังหวะฉาบฉวยได้หรือเปล่านะครับผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนุกเลยนะครับสุดท้ายแล้วผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอกันค่อนข้างสูงนะครับก็ฝากเอาไว้หนึ่งคู่หนึ่งตัวนะครับผมมองว่าเบติสจะเสมอกับแมนยูไนเต็ดสวัสดีครับ